ไหม ผมยังพูดอยู่เลยนะว่าไม่น่ามีครับอุ้ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ไม่น่ามีหรือเปล่าตรงนี้แล้วเป็น CG เลือกที่จะมาเจอกับ XXL ครับโหหักขวาเข้ารถมาเต็มตัว XXL ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบครับ 3-1 ตรงนี้วิ่งตัดเข้าไปแล้ว CG โมโมเสียหลักหน้าทิ่มดินไปก่อนตรงนี้แล้วเหลือเด็ดบูคนเดียวเหมือนจะไม่ไหวโดนโถมครับจาก XXL แล้วเป็น CG จบ 12 ครับ
New kill leader.